<laughs> เออ
อยากไปนู่นแล้ว
Swim ว่ายน้ำ
ไหนน้องมิ้นว่ายน้ำโชว์ ไหนว่ายน้ำให้แม่ดูหน่อย โอ้ นั่นแหละ ตีขาตีขา โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย โอ้ ได้ไหมคะ โอ้ นั่นเลย ได้ไหม โอ้โห
Complete
เยี่ยมยอดเลยสุดยอดเยี่ยม
เสร็จสมบูรณ์ Mint Little Monkey ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ
เล่น Kids Club
ใช่ค่ะมาเลย
Kids Club ในโรงแรมนะคะ อ่ะ โอ้ยเอ้ยใครโยนบอลมาใส่แม่เนี่ย เล่นสไลเดอร์เปล่าเนี่ย ลองสไลเดอร์ดิ โอ้โห ลูกบอลเยอะเลยนะ เอ๊ะ ใช่ไหมคะไม่ใช่ อันไหนใหญ่สุด นั่นแหละ ใช่เลย เอ๊ะ ใช่เปล่า ไม่ใช่ เอ๊ะ มีสีอะไรอีก อ้าว สีเหลืองใช่ป่ะ อ๋อ ใช่จริงๆด้วย อ๋อ ถูกต้อง ถูกต้อง อันไหนต่อ อันไหนใหญ่รองลงมา ไม่ใช่ <laughs> โอ้ นั่นแหละ ใช่ไหมคะ โอ้ เยี่ยมเลย ไหนใหม่ดูเหลือสีอะไรอีก เหลือสีอะไรอีก โอ้ สีส้มใช่ไหม โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย โอ้ ใช่ไหมคะ โอ้ นั่นเลย ได้ไหม โอ้โห เยี่ยมยอดเลย สุดยอด เยี่ยม เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เอาใหม่อีกเหรอคะ ได้เลย โอ้ทำไมบล็อกสีสันสวยจังเลยเนาะ นี่แม่ต่อด้วย แม่จะต่อเป็นรูปอะไรดีนะ เนี่ย อ๋อ น้องมิ้นจะต่อบล็อกเป็นรูปอะไรคะ อ๋อ ทำเป็นรูปม้าเหรอคะ แล้วม้ามันต้องทำเป็นรูปยังไงนะ ต้องมีหัวมีหางด้วยใช่ป่ะ อ๋อ มีขา อือหือ ม้ามันต้องมีกี่ขานะ สี่ขาใช่เปล่า
ไม่ไปเล่นน้ำเหรอ
ไปไปไปเล่นน้ำไป
Swimming pool สระว่ายน้ำ
<laughs> ไปเลย
Swim ว่ายน้ำ
<laughs>
ไปดูหนูไว้นะ
โอ้โพนี่น้อยกับน้องมิ้นกับป๊าป๊าโอ้ว่ายน้ำ
หนูอยากลงไปตัว
<laughs> เออ
ยางไปนู่นแล้ว
ไหนน้องมิ้นว่ายน้ำโชว์ ไหนว่ายน้ำให้แม่ดูหน่อยโอ้นั่นแหละตีขาตีขาเอามือวักน้ำด้วยค่ะ
ได้อย่างนี้นะแม่
โอ้น่าจะสอนแม่ว่ายน้ำด้วยแม่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
แล้วก็ทำอย่างนี้นะ
เนี่ยเอามือเนี่ยทำเหมือนป๊าป๊า
น้องมิ้นทำงี้นี่ ทำมือ 1 2 3ไหนว่ายมาหาป๊าดิ มา ตีขาบอมแบม
ตึ๊ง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  มือวักน้ำมือวักน้ำนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละตีขาด้วยตีขาด้วย
แต่ว่า จะตามนะ
หืม
จะตาม
โอ้น้องมิ้นว่ายได้แล้ววะ <laughs> พอได้นะเนี่ย
ไป อืน
ป๊าป๊าแม่ แม่
จ๋า
แม่กระโดดลงมาเลย
<laughs> ได้เดี๋ยวแม่ตามลงไปนะคะ
ป๊าป๊าปล่อย
นี่ไงป๊าซิ่งนะ
Enjoy สนุก
<laughs> วู้
อ้าวสุดยอดเลยว่ะ
ชอบน้องมิ้นอย่าลืมกดติดตามช่องน้องมิ้นด้วยนะคะบ๊ายบาย